ชียงรายเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีธรรมชาติรายล้อม มีคาเฟ่สวยๆเยอะแยะมากมาย และเป็นเมืองแห่งศิลปะ และหนึ่งในที่เที่ยวสำคัญอีกที่หนึ่งนะครับที่พวกผมจะมาแนะนำกัน ที่นี่ก็คือเชียงของ ใครที่มาเที่ยวเชียงของแล้วยังไม่มีที่พัก พวกเราจะมาแนะนำที่พักกันนะครับ ที่นี่ชื่อว่าสยามธารารีสอร์ท
สวัสดีค่ะ วันนี้ Going On ก็จะไปเที่ยวเชียงของกันนะคะ เราจะไปพักที่ไหนกันนะอ้วน
สยามธารารีสอร์ทจ้า
อ่า จะเป็นยังไงติดตาม Going On ด้วยนะคะ ว้าว แล้วดูแผนที่ของเราเป็นแบบนี้ค่ะ ใครเป็นบ้าง ถึงแล้วนะคะที่โรงแรมสยามธารารีสอร์ทค่ะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ มาชมข้างในกันเลยค่ะ ด้านข้างก็จะมีสระน้ำด้วยนะ ไปดูสระน้ำกัน ทางโรงแรมก็จะมีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่นะคะ แล้วจะมีสระน้ำให้เรามาเล่นกันชิลๆด้วย ส่วนข้างล่างก็จะเป็นพูลวิลล่านะคะ จะมีหลายห้องมากเลยอ่ะ จะเป็นแบบพูลวิลล่าแบบทรงไทยนะคะ สวยมาก
พูลวิลล่าที่นี่จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ห้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ ซี House ซี หนึ่ง ซี สอง และ Two Bedroom เหมาะสำหรับครอบครัวที่จะเข้ามาพักมันมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะพาไปชมกัน
จะมาแนะนำห้อง เจ เจ กันนะคะ ตามออกมาเลย เป็นรีสอร์ททรงไทยนะคะ ดูดิ ส่วนด้านนี้ก็จะมีทั้งหมดสองห้องนะคะ อันนี้จะมีที่นั่งที่นั่งปิกนิก กินเหล้ากินเบียร์อะล้อเล่น
อือฮึ
ส่วนข้างในจะมีโทรทัศน์แล้วก็จะมีโซฟาให้นั่งดู ส่วนห้องนอนจะมีสองห้อง จะมีนี่ห้องที่หนึ่งก็จะมีเตียงนอนทั้งหมดสองเตียงนะคะ แบบนี้เลย มีห้องน้ำภายในตัวค่ะ ไปไปดูอีกห้องกัน ส่วนด้านนี้ก็จะมีที่นั่งที่ล้างจาน แล้วก็มีตู้เย็น มีโซฟาด้านนี้ก็มีนะคะ ส่วนในห้องก็จะมีนี่ก็จะมีทั้งหมดสองที่นอนนะคะ สองเตียงนอนเลยแล้วก็จะมีห้องน้ำภายในตัว
เตียงเล็กแต่เตียงใหญ่
มีแอร์ให้ด้วย มาดูห้อง เจ ซี กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเดียวนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วย มีเตียงนอนสองเตียงค่ะ นี่
ตรงนี้
แล้วก็มีห้องน้ำในตัว มีตู้เย็น มีเตาอบเรียบร้อย ห้องน้ำก็ใหญ่อยู่นะ ดูดิ
อืม
อืม
โอ้
เหมาะสำหรับมาพักประมาณ สี่ห้า คนยังได้เลยนะอ้วนเนาะเพราะว่าถือว่าเตียงใหญ่มากเลยดูดิ
ใช่ลองดูเตียง เตียงเป็น king size
อื มส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพูลวิลล่าแบบครอบครัวนะคะ จะเป็นห้อง ซี หนึ่ง และ ซี สอง ตามออนมาเลยค่ะ ออนก็จะพาเข้ามาชมด้านห้อง ซี สอง นะคะ จะเหมือนกันนะคะ กับห้อง ซี หนึ่ง มีที่นอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัว และสามารถชมวิวชมบรรยากาศข้างนอกมีระเบียงให้ด้วย ตรงนี้ ย่า โอ้เตียงนุ่มมากเลยอะดึง
อืมเป็นเตียง king size
เป็นเตียง king size เลยนะคะเนี่ย นอนสามคนยังได้เลยอะเนี่ย
อืม
ส่วนทางโรงแรมก็จะมีสองแบบนะคะ จะมีทั้งสองเตียงนอน แล้วก็จะมีทั้งหนึ่งเตียงนอนนะคะ ส่วนด้านล่างออนจะพามาดูสองเตียงนอนกันค่ะนี่ค่ะ จะประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นเตียงเล็กกับเตียงใหญ่เนาะ เราจะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันเฮ้ยห้องน้ำก็ใหญ่อยู่นะ
กว้างมากเลย
กว้างอยู่ ข้างนอกก็สามารถมองดูบรรยากาศได้
ชน
<laughs> ตะกล้องชนละ ห้องนี้ก็จะมีหนึ่งเตียงนอนนะคะนี่ และห้องน้ำในตัวคล้ายๆกันนะ แต่ว่าแค่จะไม่มีวิวบรรยากาศด้านนี้เฉยๆ
อืม ไม่มีวิวใช่ครับ
นี่
วิวข้างนอก
เตียงนุ่มสบาย
วิวข้างนอกก็เห็นสระ
วิวข้างนอกก็สวยนะ ออกมาก็จะเห็นสระน้ำนี่ ห้องของโรงแรมชั้นสองจะเป็นเตียงคู่นะคะ ตามออนมาเลยค่ะ นี่ เป็นเตียงคู่ อันนี้ king size อันนี้แบบเดี่ยว จะมีอยู่สองแบบนะคะ
ส่วนด้านนอกก็จะเป็นสระว่ายน้ำ
ส่วนข้างนอกก็จะเป็นสระว่ายน้ำนี่ ออกไประเบียงข้างนอก ก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำอาจจะมีต้นไม้ปิดบังนิดนึง
ลก บังไว้หน่อย เห็นอยู่
มีห้องน้ำในตัว
ทีวีมีแอร์
มีทีวี มีที่ส่องกระจกสวยๆด้วยฝั่งนี้
อืม
<laughs> ห้องน้ำในตัวมีแอร์
ตู้ซักผ้าก็มี
สะดวกสบายเลย มาพักเป็นครอบครัวได้เลยนะคะนี่ นี่ ส่วนห้องของออนก็จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ ตามออนมาเลย ว้าว กว้างขวาง ที่นอน king size มีโซฟาให้นั่งด้วย นี่ สวยอะห้องนี้คือสวยมาก และมองไปข้างนอกนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศมีสระน้ำด้วย นี่เลย เห็นไหม นี่ ส่วนมื้อเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ส่วนอาหารเช้าก็จะมีบริการเองนะคะ นี่เลย มีไข่ดาวแล้วมีมีข้าวต้มด้วย
อืม
ข้างในเลย สามารถสั่งได้
เที่ยวขึ้นเที่ยวลง
และกาแฟดี และนี่เลยค่ะ อาหารเช้าที่ออนตักมาเองนี่ มีกาแฟดริปเติมนมด้วย อร่อยมาก ไม่ใส่น้ำตาล มีไข่ดาวทอด แล้วก็ข้าวต้ม แล้วก็จะมีผักสลัดตอนเช้านะคะ ที่เราตักมาเอง <laughs> ดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ที่ออนพามา เที่ยวที่สยามธารารีสอร์ทคลิปหน้า Going On จะพาไปเที่ยวไหนฝากติดตามเพจ Going On ด้วยนะคะ บ๊ายบาย